นี่นะคะ นี่คือดอกงิ้วแดง เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะ ดอกงิ้วแดง ที่เป็นดอกงิ้ว ที่เป็นดอกของต้น ต้นงิ้วแดงที่เป็นหนามๆอะค่ะ นี่ค่ะ เราจะเอาในส่วนของเกสรมันนะคะ ไปตากแห้ง แล้วก็เอาไว้ทาน เอ่อ เอาไว้ทำ ทำน้ำเงี้ยวค่ะ ทำน้ำเงี้ยว ทางภาคเหนือที่นิยมทำน้ำเงี้ยวทานกับขนมจีนนะคะ เขาก็จะใส่ดอก ดอกงิ้วแดงชนิดนี้นะคะ เข้าไปด้วย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าดอกงิ้วแดงเป็นดอกไม้ลักษณะแบบไหน เนี่ยค่ะ เป็นดอกสีแดง มีกลีบดอก กลีบดอกประมาณ ดอกหนึ่งก็จะประมาณ ห้าถึงหก กลีบเนี่ยค่ะ เราจะทานในส่วนของเกสร ก้านเกสรนะคะ ซึ่งเราก็จะแกะเอากลีบดอกออกนะคะ แกะเอากลีบดอกออก แล้วเราก็จะเอาในส่วนของก้านเกสร ซึ่งเอาจะเราจะเอาเกสรทิ้งนะคะ ลูดออกทิ้ง แล้วเราก็ฉีก ฉีกให้เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ตากแห้งง่ายนะคะ แล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะ ดอกงิ้วแดงนี้นะคะ มันจะดอกช่วงเดือนประมาณกุมภาค่ะ กุมภาของทุกปี พอดีที่สวนเนี่ยค่ะ มันจะมีอยู่ สามสี่ ต้นเนี่ยค่ะ ช่วงนี้มันก็จะหล่น หล่น เพราะว่านกมันมาจิก จิกกินเกสรตัวนี้ค่ะ นกก็ชอบกิน แล้วมันก็จะร่วงลงมา สวยมากเลยใช่ไหมคะ ดอกงิ้วแดงค่ะ วิธี วิธีที่เราจะเก็บมันนะคะ เราก็จะเก็บเลือกคัดสรรดอกที่มัน ที่มันสะอาดเนาะ ที่มันไม่มีดินหรือทรายเปื้อนนะคะ แล้วก็ไม่เน่าด้วยนะคะ เอาดอกที่เกสรสดๆแบบนี้ เอามาลูดเอาตัวปลายเกสรออก แล้วก็ฉีก นี่นะคะ เราต้องเก็บดอกที่มันหล่นสดๆนะคะ เพราะถ้าเกิดว่ามันเป็นดอกที่หล่น หล่นนานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันจะขึ้นราเนาะ ขึ้น ขึ้นราแล้วก็ดำ ตากแล้วสีออกมาไม่สวย นะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้มาทำ ดอก งิ้วแดงตากแห้งให้ดูนะคะ เอาไว้เดี๋ยวมา อัปเดตคลิปอื่นๆให้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้ายื่นแบบภาษีนะคะ อ่า ซึ่ง พี่บัวก็ได้ทำคลิปไว้หลายๆคลิปเหมือนกันเกี่ยวกับ การทำข้อมูลเนาะ การยื่นภงดหนึ่งก ภงดหนึ่งกพิเศษภงด สามกอะไรฮะพวกนี้ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยจะสอบถามก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวพี่บัวก็จะมาตอบเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ